สม รังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาแกเคยอยู่พรรค ซี เอ็น อาร์ พี แล้วก็ชนะเลือกตั้งโดยออกแถลงการในนามสภาการต่อต้านแห่งกัมพูชาหรือ Cambodia National Resistance Council ซี อาร์ เอ็น ซี ประกาศรัฐบาลกัมพูชาอิสระนะ ซึ่งมาประกาศวันนี้เพราะอะไรมันตรงกับครบรอบ สามสิบสี่ ปีของการที่เขมรสี่ฝ่ายทำข้อตกลงยุติสงครามกลางเมืองเป็นข้อตกลงที่เรียกว่าข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีสนะทำเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ระบุว่ารัฐบาลที่ตั้งมาใหม่เนี่ยรัฐบาลกัมพูชาอิสระเนี่ยทำหน้าที่ต่อต้านอำนาจของฮุนเซนที่ใช้ อำนาจอย่างเกินขอบเขตแล้วก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลฮุนเซนและฮุนมาเน็ตขาดความชอบธรรมในการบริหารประเทศเพราะปฏิเสธเจตจำนงของประชาชนในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบสาม แล้วก็พูดแรงบอกว่าไอ้ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชามันเปลี่ยนเป็นไปรัฐมาเฟียละนะภายใต้การนำของฮุนเซนมีเครือข่ายสแกมเมอร์และการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตเติบโตภายใต้การปกครองของเจ้าหน้าที่รัฐความน่าสนใจในแถลงการณ์นี้คืออะไรวะท้ายแถลงการณ์ขอบคุณรัฐบาลสหรัฐค่ะ